สวัสดีค่ะ พบกับช่อง TAWAN TAROT นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ใครนะคะที่ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองอยู่ในราศีไหนนะคะ สามารถคลิกดูได้ใต้ข้างล่างคลิปนี้เลยค่ะ สถานะตอนนี้นะคะของชาวราศีตุลนะคะ เหมือนว่าคุณนะคะมีเรื่องที่ทำให้คุณกลัดกลุ้มใจนะคะ มีเรื่องให้คุณหนักอกหนักใจ มีเรื่องเครียดนะคะ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องงาน ความรักหรือว่าการเงินก็ตามนะคะ ตอนนี้เนาะบางทีคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจทำอะไรไม่ได้นะคะ ยังเลือกไม่ได้นะคะ มีปัญหาเข้ามาวุ่นวายภายในใจนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเหมือนว่าคุณนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งเนาะ คุณเป็นคนกระตือรือร้นในการทำงานในการที่จะทำอะไรบางอย่าง หรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คุณนะคะ มีความเอาใจใส่เนาะในการทำงานนะคะ แล้วก็เหมือนว่าประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะมีการปาร์ตี้เฉลิมฉลองนะคะ ที่ผ่านมาเนาะอาจจะมีเรื่องราวมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ มันมีความน่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นภายในครอบครัวของคุณนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องความรักนะคะที่ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ พัฒนาไปในทางที่มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็สถานการณ์ที่คุณต้องเผชิญหน้านะคะ เหมือนว่าตอนนี้เนาะคุณอาจจะต้องเจอกับเรื่องราวที่คุณต้องอดทนนะคะ แล้วก็พยายามนะคะ บางเรื่องนะคะ คุณอาจจะต้อง คิดให้รอบคอบมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ทำให้คุณนะคะ เก็บกลับมาคิดใส่ใจอยู่เสมอ แล้วก็เหมือนว่าตอนนี้เนาะคุณก็ค่อนข้างที่จะ คิดมากนะคะ แล้วก็คิด อยู่ตลอดนะคะ อาจจะเป็นเรื่องปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ คนรอบข้างของคุณนะคะ ที่เขาอยู่ข้างๆคุณนะคะ เขาคอยที่จะให้กำลังใจคุณนะคะ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้ที่มีอายุมากกว่านะคะ เขาคอยที่จะให้กำลังใจคุณนะคะ เมื่อยามที่คุณเกิดปัญหานะคะ อาจจะเป็นเรื่องงาน หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เขาคอยที่จะอยู่ข้างๆคุณ เคียงข้างคุณนะคะ คอยให้คำแนะนำคำปรึกษา ให้กับคุณนะคะ แล้วก็ อีกไม่นานนะคะ คุณอาจจะต้องมีการ พบเจออาจจะเป็นการดีลงานนะคะ ติดต่อประสานงานนะคะ ก็เป็นได้นะคะ อาจจะมีการ พบปะนะคะ เจอเจอนะคะ กับผู้คนนะคะ เอ่อ แล้วก็เรื่องงานนะคะ บางทีเนาะ มันอาจจะเป็น เรื่องที่ทำให้คุณนะคะ ค่อนข้างที่จะหนัก เอ่อ หนักใจแล้วก็เครียดสักนิดนึงนะคะ บางทีการงานของคุณนะคะ อาจจะยังไม่สามารถที่จะขยับขยายทำอะไรได้เลยนะคะ เหมือนว่าคุณต้องอยู่ในสภา สภาวะ หรือสถานะที่จำยอมโดนบีบบังคับนะคะ ให้ทำอะไรที่บางทีคุณก็ไม่อยากทำนะคะ ดังนั้นนะคะ ขอให้รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ ว่าเราควรที่จะทำยังไงต่อไปกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะคะ แล้วก็ปัญหาเหล่านั้นนะคะ ตอนนี้เนาะเหมือนว่าคุณอาจจะยังคลี่คลายปัญหาเหล่านั้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเอามากๆเลยนะคะ มันอาจจะทำร้ายจิตใจของคุณหรือว่าทำร้ายร่างกายของคุณด้วยนะคะ บางคนนะคะ ขอให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ ระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ขอให้คุณระมัดระวังนะคะ เออในเดือนนี้เนาะ แล้วก็สิ่งที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คุณมีมากมายเลยเนาะ คุณมีหลายอย่างนะคะ ที่คุณอยากจะทำนะคะ อยากที่จะ ทำอะไรก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณนะคะ มีความสุขนะคะ คุณอยากจะอยู่กับสิ่งที่ คุณชอบนะคะ แล้วก็อาจจะมี การคิดนะคะ เรื่องการเที่ยว การพักผ่อนนะคะ การทำงานเนาะ คุณ เอ่อ บางทีการทำงานคุณก็อยากจะทำงานที่คุณชอบนะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์ ความรักของคุณนะคะ บางทีเนาะ คุณก็อยากได้เจอ คุณก็อยากเจอคนที่เขาจริงใจกับคุณ เขารักคุณนะคะ แล้วก็บทสรุปนะคะ เหมือนว่า ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไขนะคะ กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะทำบุญนะคะ เข้าวัดเข้าวานะคะ ช่วงนี้นะคะ ทำบุญให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ เพื่อให้ชีวิตของตัวเองนะคะ กลับมาดีขึ้นเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องราวมีปัญหามากมายนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็ขอให้เข้าวัดทำบุญนะคะ บ้างนะคะ รักษาศีลนะคะ ในธรรม เอ่อ ในศีลในธรรมนะคะ แล้วก็การทำความดีนะคะ การทำความดีนะคะ เพื่อให้ตัวเองเนาะมีความสุขนะคะ แล้วก็อยู่กับสิ่งที่ ที่ดีนะคะ แล้วก็มีความสุขกับมันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายละเอียดนะคะ ทางด้านการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ทางด้านการงานนะคะ เหมือนว่าคุณนะคะ ก็มีความพึงพอใจนะคะ ในการทำงานของคุณนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาดนะคะ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาจัดการของคุณได้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ การงานของคุณนะคะ จึงเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แต่บางคนนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวความผิดพลาดนะคะ ในการทำงานเรื่องเก่าๆนะคะ ทำให้คุณนะคะ เก็บกลับมาคิดมากนะคะ แล้วก็บางทีนะคะ งานที่คุณได้ทำนะคะ อาจจะเป็นงานที่ คุณต้อง กลับมาทำคนเดียวนะคะ งานงานนะเหมือนว่าโดนมอบหมายให้ทำงานนี้คนเดียวนะคะ แล้วก็อาจจะไม่มีเพื่อนร่วมงานที่เขาคอยที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ เหมือนว่าการทำงานครั้งนี้นะคะ เหมือนว่าคุณเนาะต้องใช้น้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ ในการที่จะทำงานนี้ออกมาให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็การงานนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ระวังนะคะ เรื่องการหักหลังนะคะ เรื่องการใส่ร้ายป้ายสีนะคะ การทะเลาะวิวาทนะคะ กับเพื่อนร่วมงาน ความขัดแย้งต่างๆนะคะ ข้อถกเถียงนะคะ ขอให้ระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นปัญหาครั้งใหญ่กับคุณเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านการเงินนะคะ เหมือนว่าบางคนนะคะ อาจจะมี ค่าใช้จ่ายที่เข้ามานะคะทำให้การหมุนเวียนเงินของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะติดขัดนะคะ แล้วก็บางทีนะคะ การใช้จ่ายของคุณนะคะ เหมือนว่าตอนนี้เนาะเหมือนคุณเก็บนะคะ แล้วก็กลับมาคิดนะคะ ว่าการใช้จ่ายของคุณนะคะ เหมือนว่าคุณจะใช้จ่ายเกิน ตัวนะคะ แล้วก็ ทำให้ตอนนี้นะคะ คุณ กลับมาคิดมากนะคะ ว่าค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นจริงๆนะคะ คุณควรที่จะ มีสติมากกว่านี้เนาะ แล้วก็บางคนนะคะ ก็ ขอให้ คิดให้ดีนะคะ เอ่อ ระมัดระวังกับค่าใช้จ่าย การจับจ่ายใช้สอยนะคะ บางทีอาจจะเพลินนะคะ กับการช้อปปิ้งนะคะ ไปมากเกินไปนะคะ จนทำให้การเงินของคุณนะคะ ช่วงนี้ก็ติดขัดเนาะ แล้วก็บางคนนะคะ ก็ ที่มีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ ก็จะมีคนนะคะ เขาคอยที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงนะคะ ที่เขาคอยที่จะ ช่วยเหลือคุณเนาะ คนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนรอบข้างของคุณก็ได้นะคะ จนทำให้คุณนะคะ ก็ สามารถจัดการแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินของคุณไปได้นะคะ แล้วก็ทางด้านความรักนะคะ อาจจะมีเรื่องเก่าๆนะคะ คนรักเก่าของคุณนะคะ กลับมาวนเวียนในชีวิตคุณ กลับมาหาคุณ กลับมาขอคุณคืนดีนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้เนาะ บางคนก็อาจจะกำลังแอบทำอะไรนะคะ แล้วก็ แอบคิดนะคะ แอบวางแผนนะคะ แล้วก็บางทีเนาะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งสองฝ่ายนะคะยังไม่สามารถที่จะตกลงกันได้นะคะ ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีนะคะ เหมือนว่าตอนนี้คุณก็อาจจะคุยกันอยู่หลายคนนะคะ แล้วก็บางความสัมพันธ์นะคะ เหมือนว่าอาจจะมีเรื่องให้เครียดนะคะ ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทกันด้วยนะคะ ระวังเรื่องความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกัน ปัญหาจุกจิก ปัญหากวนใจ ปัญหาที่มันสะสมนะคะ ขอให้คุณนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไขนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณเครียดมากมายก็ตามนะคะ ขอให้คุณ พยายามที่จะใจเย็นนะคะ แล้วก็ค่อยๆแก้ไขปัญหาไปทีละปัญหานะคะ ไปทีละความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็บางคนนะคะ ถ้ามันเครียดมากจนเกินไปนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ พักบ้างนะคะ พักทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของคุณบ้างนะคะ อาจจะหาเวลานะคะ ไปเที่ยวพักผ่อนนะคะ ให้กับตัวเองนะคะ เพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายของตัวเองนะคะ ให้กลับมาดีขึ้นนะคะ บทสรุปนะคะ ปัญหา มากมายเลยที่เข้ามากวนใจคุณที่เข้ามารุมเร้าคุณนะคะ มีเรื่องที่ทำให้คุณเครียดเนาะ บางทีคุณก็ไม่สามารถที่จะขยับตัวทำอะไรได้เลยนะคะ มันมีเรื่องราวมากมายเข้ามารุมเร้ามากๆ จนบางทีคุณก็เหนื่อยแล้วก็ท้อนะคะ ขอให้คุณนะคะ พยายามคิดนะคะ แล้วก็ไตร่ตรองนะคะ ใช้สตินะคะ แล้วก็ใช้เหตุและผลเนาะ ค่อยๆจัดการแก้ไขปัญหานะคะ ขอให้คุณพยายาม ฟันฝ่านะคะ อุปสรรคนั้นไปให้ได้นะคะ ในเดือนนี้ก็ขอให้คุณอดทนสักนิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่าปัญหาเหล่านั้นนะคะ จะเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ขอให้คุณนะคะ อดทนนะคะ ที่จะฟันฝ่าปัญหาเหล่านั้นไปให้ได้นะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ ชาวราศีตุลทุกคนเลยนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ